เขาบอกว่า เป็นไก่สาวไก่รุ่น เนื้อจะไม่เหนียว เออ เดี๋ยวมาดูเถอะ เนี่ยว่ามันไก่สาวหรือมันไก่ ไก่ วัยรุ่น <laughs> เออตั้งหม้อรอไว้แล้ว เนี่ยใส่ไก่เข้าไปก่อน เคี่ยวสักชั่วโมง เนี่ยใส่เครื่องต้มยำสมุนไพรเข้าไปด้วย ใบมะกรูด ข่าตะไคร้หอมกระเทียม เนี่ยใส่ไปให้ครบเลย นะต้มให้นานเลยครับ หอมกระเทียมก็บุบๆซะหน่อยตะไคร้ก็ทุบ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 นะเวลาต้มมันจะได้ เอ่อรสชาติกลิ่นสมุนไพรมันออกมา เมื่อกี้น้ำเดือดนะตอนนี้น้ำหยุดเดือด เดี๋ยวเถอะนะฮะรออีกหน่อย ไม่งั้นก็ปิดฝาไปยังไม่ต้องไปใส่อะไร ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาดู ถ้าน้ำแห้งก็น้ำเติม นะกินกันแบบ เออเอาอ่อนๆยุ่ยๆให้กระดูกมันร่อนกับเนื้อเลย เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้ว คนหน่อยคนหน่อย นี่ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเละนะ เออเพราะเมื่อวานนี้ เอามาแกง นะก่อนแกงก็ต้องต้มกับน้ำชั่วโมงหนึ่ง นะดูผลัดกันทีละชั่วทีละครึ่งชั่วโมง นะพอได้ที่ก็เนี่ยปรุงรสเลยใบกะเพราลงไปก่อน มีผักชีฝรั่ง ต้นหอม เนี่ยนิดๆหน่อยๆ เนี่ยพริกป่นสักครึ่งช้อน เนี่ยมะนาวบีบสักหน่อย น้ำปลาลงไปก่อน มะนาวชอบเปรี้ยวก็ สักสองชิ้น ขอให้ชิ้นหนึ่งน้อยๆยังไม่พอก็บีบทีหลัง น้ำกำลังเดือด กินร้อนๆสด น้ำซุป หอมอร่อย นี่ยังไม่ได้ลองดู นะว่ามันอ่อนยุ่ยหรือยัง นะครับ นี่ ถ้วยหนึ่งคนเดียวนะ ข้าวสวยร้อนๆสักจาน คนคนผสมเอาข้างล่างขึ้นมาก่อน เอาละพอละ เดี๋ยวตักไปคนไปกินไป ปิดฝาหม้อไว้